ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Steel Sport ครับวันนี้เราก็จะมาเข้าสู่ช่วงพรีวิวสกอร์ครับพรีวิวสกอร์บอลพรีเมียร์ลีกครับฟรีพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับประจำแมตช์ที่2นะในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับที่เปิดสนามมาได้นัดที่แล้วครับ EP ที่ก่อนที่นัดแรกจะแข่งนะผมทำพรีวิวไม่ทันนะ ก็ทำให้มาดูเหมารวมเป็น EP ที่2เลยก็แล้วกันครับว่าผมจะทำพรีวิวนะคู่ที่2ของพรีเมียร์ลีกนะครับเราจะพรีวิวคู่ในนัดที่24กับวันที่25นะสิงหานะเราจะมาพรีวิว2วันนี้ครับที่เป็นการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่2นะก็จะมาพรีวิวคู่แรกครับเรียงมาครับใครแข่งเวลาไหนเนี่ยผมจะบอกให้หมดแล้วก็จะเรียงมาตั้งแต่นัดคู่แรกจนถึงคู่สุดท้ายนะของวันที่24กับ25นะครับจะพูดแบบรวดเร็วแบบเร่งรัดรวดเร็วครับพรีวิวสกอร์แบบรวดเร็วให้ทุกคนตั้งใจฟังนะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยเจอไบรตันนะแข่งขันกันในวันที่24เวลา 6:30 นะแมนยูไบรตันเนี่ยผมว่ามันสูสีมากแมนยูฟอร์มนักเตะที่เสริมมาเนี่ยก็ค่อนข้างดีแต่ว่ามีนักเตะบาดเจ็บมากมายแต่ผมคิดว่าไบรตันเนี่ยมีดีพอที่จะชนะหรือเสมอกับแมนยูผมว่าคู่นี้เสมอ 2-2 ครับผมให้ ไบรตันเสมอกับแมนยูเนี่ย2-2นะครับแล้วก็ คู่ที่2ก็คือสเปอร์กับเอเวอร์ตันครับแข่งขันกันในวันที่24 สิงหาก็เป็นในเวลา 3 ทุ่มนะ คู่นี้ก็สเปอร์กับเอเวอร์ตันเนี่ยผมคิดว่าสเปอร์น่าจะชนะเอเวอร์ตันได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับแล้วก็ คู่ระหว่างคริสตัลพาเลซกับ เวสต์แฮมเนี่ยแข่งขันกันในวันที่24แล้วก็เวลา 3 ทุ่มนะ คริสตัลพาเลซกับเวสต์แฮมผมคิดว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยมีภาษีดีกว่าเวสต์แฮมแต่ว่าฟอร์มโดยรวมเนี่ย เวสต์แฮมมันดูดีเวสต์แฮมเนี่ยฟอร์มดีกว่าคริสตัลพาเลซผมคิดว่าเวสต์แฮมเนี่ยเฉือนชนะพาเลซด้วยสกอร์ 1-0 นะ แล้วก็ คู่ต่อไปวันที่24ครับแข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มเซาท์แฮมป์ตันนะเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ผมคิดว่าคู่นี้สูสีมากผมให้เสมอ 1-1 ครับแล้วก็ฟูลแลมเจอเลสเตอร์ซิตี้ครับ แข่งขันกันวันที่24นะครับ24 สิงหานะก็มันเวลา 3 ทุ่มนะ ฟูลแลมกับเลสเตอร์เนี่ยผมคิดว่าเลสเตอร์เนี่ยมีภาษีดีกว่าฟูลแลมนะผมคิดว่าเลสเตอร์จะชนะฟูลแลมได้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับคู่นี้เฉือนชนะนะแล้วก็ แมนซิตี้เจออิปสวิชทาวน์เนี่ยผมคิดว่าแมนซิตี้เนี่ยภาษีดีกว่าอิปสวิชทาวน์อยู่แล้วนะครับแข่งขันกันในวันที่24เวลา 3 ทุ่มเหมือนกันนะผมคิดว่าคู่เนี้ย แมนซิตี้เนี่ยจะชนะอิปสวิชทาวน์ด้วยสกอร์ 3-0 ครับขาดลอยครับผมคิดว่าแมนซิตี้จะ สามารถเอาชนะอิปสวิชทาวน์ไปได้นะแล้วก็คู่ต่อไปครับแอสตันวิลล่ากับอาร์เซนอลเนี่ยอาร์เซนอลเจอแอสตันวิลล่าแข่งขันกันในวันที่24เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะผมคิดว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะสามารถชนะแอสตันวิลล่าได้ผมคิดว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะสามารถชนะแอสตันวิลล่าได้ด้วยสกอร์ 3-1 นะผมคิดว่า สกอร์ 3-1 เนี่ยเหมาะสมกับคู่นี้ที่สุดแล้วเพราะว่าแอสตันวิลล่าน่าจะแผงฤทธิ์อยู่พอตัวเหมือนกันแต่ว่าอาร์เซนอลก็ฟอร์มดีเสริมตัวมาดีผมคิดว่าอาร์เซนอลชนะผมคิดว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะชนะแอสตันวิลล่าได้นะครับด้วยสกอร์ 3-1 นะครับแล้วก็คู่ต่อไปคือบอร์นมัธเจอนิวคาสเซิลครับแข่งขันกันในวันที่25เวลา 2 ทุ่มนะบอร์นมัธเจอนิวคาสเซิลผมให้นิวคาสเซิลชนะบอร์นมัธด้วยสกอร์ 2-0 ครับ ก็เชลซีเจอวูฟเนี่ยผมคิดว่าเชลซีจะชนะวูฟ1-0นะแข่งขันกันในวันที่ 25 เวลา 2 ทุ่มนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเจอเบรนท์ฟอร์ดคู่สุดท้ายของวันที่ 25 เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะลิเวอร์พูลเจอเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยผมคิดว่า ลิเวอร์พูลจะสามารถชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ด้วยสกอร์3-1 เป็นสกอร์ขาดลอยเพราะเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฟอร์มเริ่มฤดูกาลมาเนี่ยค่อนข้างที่จะแกว่งผมคิดว่าลิเวอร์พูลถึงแม้จะเปลี่ยนโค้ชใหม่แล้วก็เสริมตัวผู้เล่นได้มาเยอะมากนักแต่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะสามารถชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ด้วยสกอร์แบบขาดลอยแล้วก็ชิวๆนะครับผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ด้วยสกอร์2-0ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอและก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้นะที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกันถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะซึ่งผมจะขึ้น รวบเคลื่อนไลให้ทุกคนได้ดูกันนะก็ ถ้าใครสนใจที่จะซื้อสินค้านะครับที่ทางช่องเรานะแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับแล้วก็ มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับสามารถให้ทุกคนไป คลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิปแล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ใน คำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ยเว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะให้ทุกคนสามารถ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะจากแอป Lazada นะ